สวัสดีครับพบกับผมนะครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับวันนี้เราจะดูในพระธรรมมาระโกบทที่6ข้อที่7ถึง13มาระโกบทที่6ข้อที่7ถึง13นะครับ พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนมาแล้วทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่ๆและประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีร้ายออกได้พระองค์ตรัสกำชับพวกเขาไม่ให้เอาอะไรไปใช้ตามทางเว้นแต่ไม้เท้าไม่ให้เอาอาหารหรือย่ามหรือเงินใส่เข็มขัดไปแต่ให้สวมรองเท้าและไม่ให้สวมเสื้อสองตัวและพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่าเมื่อเข้าอาศัยในบ้านไม่ว่าที่ไหนให้อาศัยในบ้านนั้นจนกว่าจะออกจากเมืองนั้นถ้าที่ไหนไม่ต้อนรับและไม่ฟังพวกท่านเมื่อจะออกจากที่นั่นจงสะบัดผงคีใต้ฝ่าเท้าของพวกท่านออกส่อให้เห็นความผิดของพวกเขา พวกสาวกก็ออกไปประกาศให้ทุกคนกลับใจใหม่พวกเขาขับผีออกหลายตนและเอาน้ำมันชโลมคนเจ็บป่วยหลายคนให้หายโรคจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราจะเห็นว่าพระเยซูได้ทรงเรียกสาวก12คนมานะครับและทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่ๆและประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีร้ายได้นะครับการที่พระเยซูได้ทรงให้เขาออกไปเป็นคู่ๆก็เพื่อที่เขาจะเสริมสร้างช่วยเหลือกันและกันนะครับดังนั้นในการรับใช้ของเรานะครับหลายครั้งเราต้องทำงานเป็นทีมทำงานกับคนอื่นนะครับก็เพื่อที่เราจะเสริมสร้างช่วยเหลือกันนะครับ ในคริสตจักรเราก็อาจจะมีทีมหลายๆทีมเช่นทีมอนุชนทีมนมัสการทีมละวี หรือว่าทีมสตรีทีมบุรุษหรือว่าทีมธรรมกิจมีหลายทีมเลยครับหรือว่าใหญ่ออกไปนะครับก็อาจจะเป็นคริสตจักรต่อคริสตจักรนะครับการทำงานเป็นทีมก็เพื่อเรารับใช้พระเจ้านั่นเองตอนนี้เองพระเยซูคริสต์ประทานสิทธิอำนาจอย่างหนึ่งก็คือในการขับผีให้กับพวกสาวก12คนนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้กับเรานะครับทุกคนเหมือนกันก็คือพระวจนะพระเจ้านั่นเองพระเจ้าให้ถ้อยคำของพระองค์กับเราทุกคนทุกคนมีพระคัมภีร์ครับสามารถเข้าถึงพระคัมภีร์ได้เราไม่มีการปฏิเสธได้เลยว่าเราไม่มีใครไม่เคยอ่านพระคัมภีร์หรือว่าไม่สามารถอ่านพระคัมภีร์ได้ ตอนนี้เองนะครับพระเยซูคริสต์ได้ให้สาวกขับผีเพื่อจะใช้ในการประกาศนะครับและปัจจุบันพระเจ้าใช้พระคำของพระเจ้ามาเพื่อเราจะใช้ในการประกาศเช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นในข้อที่8ต่อมานะครับพระองค์กำชับไม่ให้สาวกเอาอะไรไปนะครับนอกจากไม้เท้านะครับ แล้วก็ไม่ให้เอาย่ามไม่ให้เอาเงินนะครับ ให้แค่สวมรองเท้าแล้วก็ไม่ให้สวมเสื้อ2ตัวสิ่งเหล่านี้นะครับที่พระองค์ทรงห้ามนะครับเพื่อจะให้สาวกวางใจในพระองค์ครับในการเลี้ยงดูในการดูแลนะครับตลอดการรับใช้ของพวกเขานะครับและพระองค์ก็สั่งพวกเขาอีกนะครับในข้อที่10เป็นต้นมานะครับว่าถ้าเข้าบ้านไหนก็ให้อาศัยอยู่บ้านนั้นจนกว่าจะออกจากเมืองนะครับแต่ถ้าบ้านไหนไม่ต้อนรับให้พวกเขาทำอย่างหนึ่งครับคือสะบัดผงคีใต้ฝ่าเท้าของพวกท่านออกนะครับสอนให้เห็นความผิดของพวกเขาพี่น้องครับการสะบัดผงคีนะครับมันเป็นท่าทีของคนยิวที่มีต่อต่างชาตินะครับเพราะว่าเขารังเกียจคนต่างชาตินะครับหลายครั้งเขาจะมีท่าทีในการสะบัดผงคีนะครับคือเขาไม่ต้อนรับนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันครับ พวกสาวกนะครับ เมื่อไปประกาศที่บ้านไหนถ้าบ้านไหนไม่รับ พระเยซูคริสต์เจ้าเขาก็จะสะบัดผงคีแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าก็จะไม่รับเขาเช่นเดียวกัน นะครับแล้วเราจะเห็นในข้อ12ว่าพวกสาวกก็ออกไปประกาศให้ทุกคนกลับใจใหม่พวกเขาขับผีออกหลายตนและเอาน้ำมันชโลมคนเจ็บป่วยหลายคนให้หายโรค พี่น้องครับสาวกรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มกำลังที่พระเจ้าทรงใช้พวกเขานะครับคือออกไปประกาศกับทุกคนนะครับไม่ใช่แค่บางคนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่คนคนนั้นนะครับและเขาขับผีออกหลายตนเอาน้ำมันชโลมคนเจ็บป่วยน้ำมันตรงนี้นะครับใน เชิงวิชาการนะครับก็บอกว่าเป็นยารักษานะครับที่รักษาอาการเจ็บป่วยได้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าสาวกนะครับช่วยเหลือคนอื่นนะครับพี่น้องครับกลับมาในชีวิตของเราครับหลายๆครั้งนะครับการประกาศของเรานะครับเป็นข่าวดีที่มีต่อคนอื่นแต่หลายคนไม่ได้อยากได้ยินข่าวดีจากชีวิตของเรา เรายังจะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าต่อไหมครับ หนุนใจนะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้ต้อนรับนะครับ เรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าจากปากของเราแต่ให้เราอดทนนะครับเพราะเราไม่ได้มีหน้าที่ในการที่ให้เขาเชื่อในพระนามพระเจ้าแต่เรามีหน้าที่ในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้า การที่เขาจะเชื่อไม่เชื่อนั้นอยู่ที่เขาตัดสินใจครับแต่หน้าที่ของเราคือการพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับเขาดังนั้นวันนี้นะครับหนุนใจให้พระวจนะของพระเจ้าที่จะนำชีวิตของเราในการที่เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มกำลังจะอดทนไม่ว่าเราจะเจออะไรครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ